EP หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด คำพิพากษา ศาลฎีกาที่ หกหนึ่งแปดเจ็ดทับสองพันหกสิบสี่ นายออ่าง โจทก์ บริษัทนอหนู กับพวก จำเลย โจทก์ฟ้องขอให้บังคับจำเลยทั้งสองร่วมกันชำระเงิน สองแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท ยี่สิบสอง สตางค์ พร้อมดอกเบี้ยอัตราร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปี ของต้นเงิน สองแสน สามหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสิบแปด บาท นับถัดจากวันฟ้องเป็นต้นไปจนกว่า จะ ชำระเสร็จแก่โจทก์ จำเลยทั้งสองให้การ ขอให้ยกฟ้อง ศาลชั้นต้นพิพากษาให้จำเลยที่หนึ่ง ชำระเงิน สองแสนแปดพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท ยี่สิบสอง สตางค์ พร้อมดอกเบี้ยอัตราร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปี นับถัดจากวันฟ้องวงเล็บ ฟ้องวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นต้นไปจนกว่า จะชำระเสร็จแก่โจทก์ กับให้ใช้ค่าฤชาธรรมเนียมแทนโจทก์ ค่าทนายความให้เป็นพับ ให้ยกฟ้อง จำเลยที่สอง ค่าฤชาธรรมเนียมระหว่างโจทก์กับ จำเลยที่สอง ให้เป็นพับ จำเลยที่หนึ่งอุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์ภาคเก้า แผนกคดีผู้บริโภค พิพากษากลับให้ยกฟ้องโจทก์ ค่าฤชาธรรมเนียมทั้งสองศาลให้เป็นพับ โจทก์ฎีกา โดยได้รับอนุญาตจากศาลฎีกาแผนกคดีผู้บริโภค ศาลฎีกาแผนกคดีผู้บริโภควินิจฉัยว่า ข้อเท็จจริงรับฟังได้ตามที่คู่ความรับกันในศาลว่า โจทก์ ประกอบวิชาชีพทนายความ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จำเลยที่หนึ่งว่าจ้างโจทก์ให้ฟ้อง เรียกร้องค่าสินค้าจาก ห้างส่วนจำกัดรอเรือกับพวกรวมสี่คน โดย ตกลงค่าจ้างว่าความ อัตรา ร้อยละสิบของจำนวนเงิน ที่จะได้รับจากลูกหนี้ เมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โจทก์ ซึ่งได้รับแต่งตั้งให้เป็นทนายความของ จำเลยที่หนึ่ง ยื่นฟ้องคดี เรียกค่าสินค้าจากลูกหนี้ ของจำเลยที่หนึ่งต่อศาล จังหวัดธัญบุรี เป็นคดีแพ่งหมายเลขดำที่ ผอพึ่งบอใบไม้ หนึ่งหกหกสามทับ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพัน ร้อยห้าสิบสอง ศาลจังหวัดธัญบุรี มีคำพิพากษาให้ลูกหนี้ของจำเลยที่หนึ่ง ชำระเงิน หนึ่งล้านเจ็ดแสนสามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ พร้อมดอกเบี้ยแก่จำเลยที่หนึ่ง ชั้นบังคับคดี เมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โจทก์ทราบว่าจำเลยที่หนึ่ง ได้รับเงินจากลูกหนี้ไปครบถ้วนแล้วเป็นเงิน สองล้านสามแสนห้าหมื่น บาท โดย โจทก์แถลงต่อศาลชั้นต้นว่า คิดเป็นค่าจ้างว่าความ ตามที่ตกลงกับโจทก์ สองแสนสามหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสิบแปด บาท และคิดดอกเบี้ยอัตราร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปี นับแต่วันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งเป็น วันที่จำเลยทั้งสอง ได้รับเงินจากลูกหนี้จนถึงวันฟ้อง คือวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นดอกเบี้ย หกหมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม บาท ยี่สิบสอง สตางค์ โดยคู่ความรับกันถึงยอดหนี้ค่าจ้างว่าความที่จำเลยที่หนึ่ง ไม่ได้ชำระแก่โจทก์ สองแสน แปดพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท ยี่สิบสอง สตางค์ ศาลชั้นต้นพิพากษายกฟ้องโจทก์สำหรับจำเลยที่สอง โจทก์ไม่อุทธรณ์ ปัญหาข้อนี้จึงยุติไปตามคำพิพากษาศาลชั้นต้น คดีมีปัญหาต้องวินิจฉัยตามที่โจทก์ ได้รับอนุญาตให้ฎีกาว่า สิทธิเรียกร้องของโจทก์ เริ่มนับตั้งแต่เมื่อใด และคดีโจทก์ขาดอายุความหรือไม่ โจทก์ยกเหตุผล ประกอบข้อฎีกาว่า แม้น ในวันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จำเลยที่หนึ่ง ได้รับชำระหนี้จากลูกหนี้ แต่โจทก์ยังไม่อาจบังคับตามสิทธิเรียกร้องได้ เพราะโจทก์ไม่รู้ถึงเหตุการณ์ที่ลูกหนี้ของจำเลยที่หนึ่ง ชำระหนี้ อันจะทำให้โจทก์สามารถ ใช้สิทธิเรียกร้องได้ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หกร้อยสอง วรรคหนึ่ง โจทก์ยัง ไม่ได้ส่งมอบงานแก่ จำเลยที่หนึ่ง เพราะงานที่โจทก์รับจ้างยังไม่แล้วเสร็จ อายุความ ยัง ไม่เริ่มนับ โจทก์พยายามติดตามยึดทรัพย์ลูกหนี้ของจำเลยที่หนึ่งได้ ในการเจรจากับลูกหนี้ จำเลยที่หนึ่ง ไม่เคยแจ้งผลการเจรจาให้โจทก์ทราบ และแจ้งว่ายัง ไม่ได้รับชำระหนี้ จนกระทั่งกลางเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โจทก์ทราบจากลูกหนี้ของจำเลยที่หนึ่งว่าได้ชำระหนี้หมดแล้ว จึงทวงถามตามหนังสือทวงถาม ลงวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เอกสารแนบท้ายฎีกา และเมื่อตรวจ สำนวนคดีดังกล่าว ในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จึงทราบว่า จำเลยที่หนึ่ง ถอนการยึด และถอนการบังคับคดี เมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เห็นว่า ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบสามทับสิบสอง บัญญัติว่า อายุความ ให้เริ่มนับแต่ ขณะที่อาจบังคับสิทธิเรียกร้องได้เป็นต้นไป กรณีจึงต้องพิจารณาถึงสิทธิเรียกร้องของโจทก์ ในเรื่องนี้ว่า โจทก์สามารถบังคับตาม สิทธิเรียกร้องได้เมื่อใด ค่าจ้างว่าความ ซึ่งโจทก์ ตั้งเป็นมูลฟ้องจำเลยทั้งสองนั้น จะมีผลบังคับต่อเมื่อ จำเลยที่หนึ่ง บังคับคดี ลูกหนี้ในคดีของศาล จังหวัดธัญบุรีได้เงินมา โจทก์แถลงต่อศาลชั้นต้นโดยจำเลยทั้งสองไม่ได้คัดค้านตามรายงานกระบวนพิจารณา ลงวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ว่า โจทก์ในฐานะทนายความ ได้ติดตามยึดทรัพย์ของลูกหนี้ในคดีดังกล่าว และอยู่ระหว่างการขายทอดตลาด อันเป็น ขั้นตอนหนึ่งของการบังคับคดี ในกรณี ที่เป็นหนี้เงินเช่นนี้ แม้จะได้ความว่า ลูกหนี้ของจำเลยที่หนึ่งได้ชำระหนี้แก่จำเลยที่หนึ่ง เมื่อวันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ยังถือไม่ได้ว่าจำเลยที่หนึ่ง รับมอบงานที่โจทก์ทำ หรือพึง ใช้ค่าจ้างว่าความในวันนั้นตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หกร้อยสอง วรรคหนึ่ง ดังที่ศาลอุทธรณ์ภาคเก้ายกขึ้นมาปรับแก้คดี เพราะไม่ใช่การกระทำของโจทก์ที่ส่งมอบงานเช่นนั้น แต่เป็นเรื่องที่ลูกหนี้ของจำเลยที่หนึ่งชำระหนี้แก่ จำเลยที่หนึ่งเอง กรณีนี้ เป็นเรื่องที่ยังมิได้กำหนดเวลาชำระหนี้ไว้ ค่าจ้างว่าความจะเกิดขึ้น เมื่อโจทก์บังคับคดีลูกหนี้ของจำเลยที่หนึ่งได้แล้ว ดังนั้น สิทธิเรียกร้องของโจทก์ในการฟ้องเรียกค่าจ้างว่าความ จะเกิดขึ้นต่อเมื่อจำเลยที่หนึ่ง ไม่ชำระหนี้แก่โจทก์ เพราะตราบใดที่โจทก์ในฐานะทนายความของจำเลยที่หนึ่ง ยัง ไม่บังคับคดีเอาแก่ลูกหนี้ของจำเลยที่หนึ่งไม่ได้ โจทก์ย่อมยังไม่มีสิทธิเรียกร้องเอาค่าจ้างว่าความได้ อายุความแห่งสิทธิเรียกร้อง จึงยัง ไม่เริ่มนับ การที่จำเลยที่หนึ่งได้รับเงินจากลูกหนี้ของตน โดย ไม่ได้แจ้งแก่โจทก์ถึงผลงานดังกล่าว โจทก์ย่อมไม่อาจหยั่งรู้ได้ถึงจำนวนหนี้ และกำหนดเวลาที่จำเลยที่หนึ่งพึงใช้ เป็นค่าการงาน ที่ทำให้ และเมื่อโจทก์รู้ถึงข้อเท็จจริงดังกล่าวเมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ย่อมต้องถือว่าเป็นเวลาแรกที่โจทก์อาจบังคับสิทธิเรียกร้องนั้นได้ หาใช่ นับแต่วันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อันเป็น วันที่จำเลยที่หนึ่ง ได้รับเงินจากลูกหนี้ของตนไม่ เพราะไม่ใช่เวลาที่โจทก์เกิดสิทธิเรียกร้องในค่าจ้างว่าความ และจะถือว่า โจทก์ปล่อยปละละเลย ไม่บังคับตามสิทธิเรียกร้องของตนไม่ได้ เพราะหากยังไม่มีจำนวนหนี้ที่แน่นอน และไม่ถึงกำหนดชำระหนี้ อายุความยังไม่เริ่มนับ ดังนั้น สิทธิเรียกร้องของโจทก์จึงเริ่ม นับตั้งแต่เมื่อโจทก์รู้ถึงการที่จำเลยที่หนึ่ง ได้รับเงินจากลูกหนี้ของตนไปครบถ้วน คือวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เมื่อโจทก์ นำคดีมาฟ้องวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จึง ไม่เกินกว่า สอง ปี ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ทับสามสิบสี่ อนุ สิบหก คดีโจทก์จึง ไม่ขาดอายุความ ที่ศาลอุทธรณ์ภาคเก้าพิพากษามานั้นศาลฎีกาไม่เห็นพ้องด้วย ฎีกาของโจทก์ฟังขึ้น อันหนึ่ง เมื่อระหว่างพิจารณาของ ศาลฎีกา ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สองร้อยยี่สิบสี่ ที่แก้ไขใหม่โดย พระราชกำหนดแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีผลใช้บังคับแล้ว จำเลยที่หนึ่ง จึงต้องรับผิด ชำระดอกเบี้ยผิดนัดของค่าจ้างว่าความจำนวน สอ แสนแปดพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท ยี่สิบสอง สตางค์ ในอัตราร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปี นับถัดจากวันฟ้อง จนถึงวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สองร้อยยี่สิบสี่ วรรคหนึ่ง อันเป็นบทบัญญัติเดิมก่อนมีการแก้ไข และรับผิดชำระดอกเบี้ยผิดนัดในอัตรา ร้อยละห้าต่อปี นับแต่วันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไปจนกว่า จะชำระเสร็จ ตามมาตรา สองร้อยยี่สิบสี่ วรรคหนึ่ง ที่แก้ไขใหม่ ปัญหาดังกล่าวเป็นปัญหาอันเกี่ยวด้วยความสงบเรียบร้อย ของประชาชน ศาลฎีกามีอำนาจยกขึ้นวินิจฉัยได้เอง ตามประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสอง อนุ ห้า ประกอบ พระราชบัญญัติวิธีพิจารณาคดีผู้บริโภค พอศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มาตรา เจ็ด พิพากษาแก้เป็นว่า ให้จำเลยที่หนึ่งชำระเงิน สองแสนแปดพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท ยี่สิบสอง สตางค์ พร้อมดอกเบี้ยอัตราร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปี นับถัดจากวันฟ้อง วงเล็บ ฟ้องวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จนถึงวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และชำระดอกเบี้ยอัตราร้อยละห้าต่อปี ของต้นเงินดังกล่าว นับแต่วันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไปจนกว่า จะชำระเสร็จแก่โจทก์ อัตราดอกเบี้ยนับแต่วันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้น ถ้ากระทรวงการคลังปรับเปลี่ยน อัตราโดยตามเป็นพระราชกฤษฎีกาเมื่อใด ก็ให้ปรับเปลี่ยนไปตามนั้นบวกด้วยอัตราเพิ่ม ร้อยละสองต่อปี แต่ทั้งนี้ ต้องไม่เกินอัตรา ร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปี ค่าราชธรรมเนียมระหว่างโจทก์กับ จำเลยที่หนึ่ง ในชั้นอุทธรณ์และชั้นฎีกาให้เป็นพับ กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลกฎหมาย แพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ทับสิบสอง อายุความ ให้เริ่มนับแต่ขณะที่อาจบังคับสิทธิเรียกร้องได้เป็นต้นไป ถ้าเป็นสิทธิเรียกร้องให้งดเว้นกระทำการอย่างใด ให้เริ่ม นับแต่เวลาแรกที่ฝ่าฝืนกระทำการนั้น ประมวลกฎหมาย แพ่ง และพาณิชย์มาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบสามทับสามสิบสี่ สิทธิเรียกร้องดังต่อไปนี้ ให้มีกำหนดอายุความ สอง ปี อนุ สิบหก ทนายความ หรือผู้ประกอบวิชาชีพทางกฎหมาย รวมทั้งพยานผู้เชี่ยวชาญ เรียกเอาค่าการงานที่ทำให้ รวมทั้งเงินที่ได้ออกทดลองไป หรือคู่ความ เรียกเอาคืนซึ่งเงินเช่นว่านั้น ที่ตนได้จ่ายล่วงหน้าไป ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หกร้อยสอง อันสินจ้างนั้น พึงใช้ให้ เมื่อรับมอบการ ที่ทำ มาตรา หกร้อยสอง วรรคสอง ถ้าการที่ทำนั้น มีกำหนดว่า จะส่งรับกันเป็นส่วนๆและได้ระบุจำนวน สินเชื่อไว้เป็นส่วนๆไซ ท่านว่า พึงใช้สินจ้าง เพื่อการแต่ละส่วน ในเวลารับเอาส่วนนั้น